สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <laughs> มาไถได้นิดนึงครับ ไถมันดีแล้วมันไถได้นะครับ เพราะว่า ผ่านรถเล็กนะครับ เอามาใส่รถใหญ่ ก็ แต่งกัน ว่ายังไงแต่งจนวิ่นครับ ขุดยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นผ่านรถเล็ก สมบุกสมบัน ขนาดครับ จมไปหนึ่งรอบครับ ไม่มีเวลาถ่าย ให้ทุกคนได้ดูได้ชม จมนะครับ จมข้างคันนา ก็ใช้วิธีวินนะครับ มัน ไถไปได้รอบเดียวเอง มันก็ยัง เพิ่งจะตัดเสร็จไถลงไปรอบเดียวปุ๊บ ไปจมข้างคันนาเลยครับ ก็เลยจำเป็นต้อง จริงๆผมไม่อยากวินหรอก เพราะว่า กลัวเฟืองมันแตกเนาะ ยังไงก็ขอให้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันนะครับ ที่จะวิน วินไตโซ่เนี่ยขอให้เป็นวิธีสุดท้าย ก็คือ รถอีกคันก็ลงไปช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไปติดอยู่กลางป่ามันนู่นมันติดอยู่ขอบคันนา ก็วิน สองรอบครับ ขึ้น คลิปนี้ก็จะพา ทุกคนมาชมนะครับ เผื่อ นะครับบางคนมีที่มีทางก็อาจจะเคยเจอกันบ้างนะครับ เจอบ้างเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เหตุการณ์คนเห็นแก่ตัวนะครับ คิดเอาแต่ของตัวเองสบายนะครับ นี่เห็นไหม กิ่งยางลุกล้ำมานะครับ อันนี้มันเป็นปัญหามาตั้งแต่ เอ่อมาทำ ที่ตรงนี้หลายปีแล้วแหละนะครับไอ้เรื่อง เนี่ย กิ่งกิ่งยางเนี่ยมันคุมลงมาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับตรงเนี้ย ปลูกข้าวข้าวก็ไม่งามข้าวก็ไม่เกิดบ้าง ปลูกมันมันก็ไม่มีหัว มันแบบแล้วมันก็ไถยากนะ จริงๆอ่ะที่มันเป็นที่ของ พี่ชายผมนี่แหละ มันมีสองล็อกนู่นล็อกต้นยูคาล็อกหนึ่งนะครับล็อกกลางก็จะเป็นของเขาของเจ้านี่แหละ ตอนแรกถามเปลี่ยน แลก แลกแลกที่กันเหมือนแบบว่าอยากเอ่ออยากแลกให้มันอยู่ติดกันนะครับ ไม่อยากให้มันขั้นกลางแบบนี้ก็ เขาก็ไม่ยอมครับเออเออเออหมดกัด เขาก็ไม่ยอมไม่ยอมแลก เอาไม่แลกก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย เวลาไถมันก็ไถยากนะ ผมจะบอกให้ ไถข้างป่ายางเนี่ยบางทีผมเอามีดติดรถไถมาด้วยผมตัดเลยผมไม่บอกเลยเพราะว่ามันไถไม่ได้ครับ รถไถมันติดกิ่งยางอ่ะแล้วมันคุมลงมาข้างล่างเลยนะ แล้วข้างๆเนี่ย อะไรก็ไม่งามครับปลูกข้าวข้าวก็ไม่งาม ปลูกมันก็ไม่งาม นี่ดูทุกคนดู เห็นไหม รอยขุดดิน รอยขุดดินขึ้นไปถมที่ตัวเอง เพื่ออะไรครับ นี่เห็นไหม เนี่ยรอยขุดชัดๆเลยครับแล้วดินไปกองอยู่นู่น ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งขุดนะครับนี่ ปีที่แล้วก็ขุดนะครับตอน ตอนหว่านผมหว่านข้าวเสร็จแล้วปุ๊บ ถอนต้นข้าวออกขุดเลยนะครับ ขุดขึ้นไปถมที่ตัวเองอะ อะไร ตายคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ครับ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนผมลงมาที่เขานี่แหละเอารถไถลงมา เขาเขียนป้ายไปปักเลยครับ ตอนเกี่ยวข้าวตอนนั้นเอาป้ายไปปักเลย ผมเอารถไถเอารถ เกี่ยวข้าวหรือไม่ว่ารถ หกล้อลงมาขนข้าวก็จะลงมาที่เขาตรงนั้น ที่ล็อกนี้แหละล็อกล็อกมันที่ยังไม่ได้ขุดนี่แหละ ลงมา ข้าวหลังมาเขาป้ายไปปักเลยว่าห้ามเข้าห้ามผ่าน เอาก็ไม่เป็นไร ก็ พี่ผมก็แกก็ ขนดินมาถมทางลงเองครับนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังถมไม่ได้ไม่เท่าไหร่ฝั่งนั้นก็ ถมตอนฝนตกครับฝั่งนั้นก็ถมได้นิดหนึ่ง แกจะทำ แกจะขุดข้างหลังแกจะขุดสระข้างหลังแล้วก็ไปถมข้างหน้าแต่ผมว่า ดินทรายแบบนี้มันลำบากครับมัน มันทำยากอะจริงๆขุดไปได้นิดนึงก็น้ำออกแล้วครับเป็นดินสมอง นี่ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ตอนเกี่ยวข้าวตอนไอตอนหว่านข้าวมีนะครับนี่ แม่ผมบอกว่าถอนต้นข้าวเลย ถอนต้นข้าวแล้วก็ แบบว่า ขุดดินอ่ะขุดดินจากที่ตรงนี้ ขึ้นมาถม ที่ตัวเอง ซึ่งมันเป็นความเห็นแก่ตัวมากเลยนะครับเพราะว่า ก็คือถ้าอยากได้ดินฝั่งนี้ ก็ให้ ตอนแรกก็ถามแล้วว่าให้แลกที่ตรงนั้นกันนะครับที่ที่พี่ผมอ่ะที่แม่ผมมาทำกินเนี่ยมันจะได้ติดกันใช่ไหมล่ะ ก็ที่เขาก็ให้มันติดกันตรงนี้ แต่ไม่ยอมไม่ยอมแลกแต่ว่ามาขุดดินเอานี่ดูทุกคน มันไม่ใช่แค่นี้นะครับ ข้างหน้าก็มี นะ ข้างหน้าที่ที่ขุดมันออกแล้วอะคอยดูนะครับ ผมว่า อีกไม่นานหรอกผมขนมันออกนี่แหละ ขุดแน่นอน นะครับ มันน้ำท่วมครับมันห้าเดือน มันกำลังจะโต <laughs> มันกำลังสีใหญ่ เน่าเริ่มเน่าแล้ว นะครับ มีอยู่ทั่วไปครับ แบบนี้ ประมาณ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบมั้งนะ ที่ใกล้กันแล้วแบบว่า เห็นแก่ตัวเงี้ยนะครับ เนี่ยคอยดูนะ ผมผมไม่ได้ไปเหยียบที่เขาเลยนะเพราะว่าเขายังไม่ขุดมันพอผมขุดขุดมันออกเสร็จปุ๊บ ถ้าเขามาขุดมันเขาปุ๊บ เขาต้องลงมาเหยียบแน่ๆนั่นแหละ แล้วทำไมไม่คิดถึงจุดนี้คือที่ข้างกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ครับ แต่ก่อนนะผม ผมไถผมไถเอาแดนเขาเลยนะฝั่งนั้นนะผมไม่รู้เนาะ ว่าเขตแดนมันถึงฝั่งไหนแล้วทีนี้เขามามามาปั้นคันนา ปั้นคันนาริมฝั่งนู้นเออผมก็ไม่ได้ไถก็โอเค ก็คิดว่าผมไถผิดเนาะตอนนั้นผมยังไม่รู้เขตแดนมันมันมันเลี้ยวมันอะไรหรือเปล่า ทีนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไถเขาก็มาเขาก็มาไอ้ บ้านผมเอิญฝังรัก อืมทำเขตแดนเนี่ยใส่เสาเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้แหละมาขุดมาขุดดินเอาเนี่ยผมจะไถเอาไถเอาเลย คอยดู นี่จะปาดเอาคันนาให้มันหืม ก็ผมเป็นคนมาไถเอง มันก็เริ่มเน่าเหมือนกันแล้วครับนี่ใบเหลืองแล้ว ฝั่งนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ ฝั่งนี้เสร็จไปแล้ว เนี่ย พูดถึงพื้นที่มัน พื้นที่ตรงนี้มัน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 เท่ากันนะครับ แต่ว่าฝั่งข้างหน้าของเขาจะสูงหน่อยครับ ฝั่งนี้มันจะ ต่ำ ก็มาเล่าสู่ฟังครับ เผื่อใครเคยเจอ <laughs> เหมือนผม มืดมาอีกแล้ว ตกแน่นอนแหละ ตกดีขนาดนี้ มันมัน น้ำมันขังแป๊บ แป๊บเดียว สี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่งมันก็เน่าแล้วครับอันนี้ฝนมาแบบ กระหน่ำมาเลยอ่ะ ก็มีผลกระทบ นะครับหลายอาชีพเลยแหละ ตอนนี้ ผู้ประกอบการ สวนมันมันนา ก็ต้องถอนกันทั่วหน้าครับ ไม่ถอนไม่ได้ครับ ปล่อยไว้ก็ ปล่อยทิ้งเฉยๆอ่ะมันก็คือเน่าไปเลยครับ เอาไม่ได้ ก็จำเป็นต้องถอนถึง ยังไม่ครบกำหนดถอนก็ต้องถอนเนี่ยมันก็ หัวมันกำลังจะโตเลยนะครับ ต้องฉีด อะไรบำรุงหัวมันอีกรอบหนึ่งแม่ผมว่าจะฉีดอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ทันแล้ว <laughs> ฝนมาขนาดนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีน ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ